ไอ้ปื๊ดอย่าเตะแรงนะปื๊ดนะ ถ่ายทอดสดอยู่นะปื๊ดนะอย่าเตะแรงนะ หลบไม่ทันนะ เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านทุกคนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับเรามาชมคู่ที่2นะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรและข้ามหัวนะครับ ฝั่งนี้พี่มนตรีและหมูบางฉลงนะครับฝั่งนู้นเดฟนะครับและสมหวังนะครับ เอาละครับพี่มนตรีจะได้เสิร์ฟนะครับ2-0เสิร์ฟเข้าไปหาเดฟโอ้โหเดฟแตกนะครับเปิดตะกร้อไม่ได้นะครับ3-0นะครับพี่มนตรีจะได้เสิร์ฟต่อนะครับ3-0เสิร์ฟโยงหลังไปสมหวังเปิด เดฟยกขึ้นมาตีเอาละครับตีเกี่ยว ลูกนี้ซ้ายไม่ถนัดนะครับฝั่งนี้เลข4นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเดฟจะได้เสิร์ฟนะครับ0-3เดฟเสิร์ฟเข้ามาหมูเปิด ยกไหลเข้าไป ทำไงพี่มนตรีโอ้โหลูกนี้นะครับตีโยงหลังไปดีนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ3-0นะครับ พี่มนตรีจะได้เสิร์ฟนะครับ3-0เสิร์ฟเข้าไปโอ้โหเกือบพลิกเน็ต เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเดฟจะได้เสิร์ฟนะครับ0-3เสิร์ฟไปทางไหนเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหกำลังดีนะครับ0-3 3-0เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟออกไปเฉยๆนะครับตรงนี้ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับพี่มนตรีจะได้เสิร์ฟนะครับ มาชมลูกเสิร์ฟพี่มนตรีจะเสิร์ฟไปไหน3-0เสิร์ฟโยงหลังเข้าไปสมหวังเปิดหัวได้เดฟยกขึ้นมาขี่หัวเนตสมหวังทำไงตีโกติเกี้ยวพี่มนตรีทันโอ้โห ลูกนี้ทันแต่ว่าเกี่ยวหลังเท้าไม่ไปถึงสนามนะครับเกี่ยวได้ก็เข้าป่านะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ3-0 0-3นะครับฝั่งเดฟและสมหวังตามหลังอยู่3แต้มนะครับ0-3เสิร์ฟเข้ามาไรหน้าซ้ายเปิดยกหลังเท้าขึ้นไปเสียนะครับลูกนี้ได้แต้มแล้วนะครับ1แต้ม1-3เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟเข้ามาโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ เสิร์ฟดีจริงๆครับเดฟ2-3เสิร์ฟเข้ามาอีกแล้วครับ หมูโยกไป โอ้โห กระโดดสูงอย่างกับเสาโทรเลขนะครับแต่ว่าไม่โดนตะกร้อนะครับ3-3เดฟเสิร์ฟเข้ามาช่องกลางหมูเปิด โยกขึ้นไปตีโอ้โหสมหวังรับไม่ได้นะครับโยงหลังไปเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับโอ้โหเสิร์ฟ3ครั้ง3ยกขา3ครั้ง3แต้มเลยนะครับเดฟ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ3-3เสิร์ฟก็ไปหาสมหวังเปิดเดฟทำไงยก ต้องแก้มานะครับแปะซ้ายเข้ามาได้นะครับ ยก นะครับ อ้อมนะครับ นักกีฬาบอกว่าอ้อมนะครับ4-3 พี่มนตรีจะได้เสิร์ฟยอดสมหวังยังอยู่เดฟโยกขึ้นมาสมหวังตีโอ้โห ไม่รู้ว่าจะเอาหัวจะเอาเข่าจะเอาเท้านะครับลูกนี้พี่มนตรี เจอเหลี่ยมหัวของสมหวังณจังงังเข้าไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ3-4ฝั่งนู้นนะครับทีมงานอ้วนทวนนะครับฝั่งนู้นสมบูรณ์นะครับ ฝั่งนู้นก็คู่หูเช่นเดียวกันนะครับสมบูรณ์นะครับนึกว่าแฝดนะครับ นี่นะครับนึกว่าแฝดนะครับสองคนนี้โอ้โหครับ เอาละครับ3-4เสิร์ฟพลิกเน็ตมายังอยู่โยกขึ้นมาทำไงพี่มนตรีตี โอ้ยทำดีนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับหมูขอเสิร์ฟเองนะครับพี่มนตรีเสิร์ฟไม่ได้แต้มนะครับ4-3หมูเสิร์ฟเข้าไปโอ้กำลังดีนะครับเสิร์ฟใส่เน็ต เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ3-4เดฟจะได้เสิร์ฟ เสิร์ฟย้อนเข้ามาพี่มนตรีเปิดหลังเท้า ข้ามไปไม่ได้นะครับข้ามหัวแปรนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับอยู่นอกห้องก็เข้ามาในห้องได้นะครับ มาเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สนามบ้านเอื้อบางฉลงนะครับ3-4เสิร์ฟมา หมูยกขึ้นไปสวยงามพี่มนตรีทำไงตีไปหาสมหวังเอายังอยู่ดิ้นแปะข้ามมาหมูเปิดหนึ่งฟรีบอลยกขึ้นมา พี่มนตรีโอ้ยโดดหลอกเฉยๆครับ เสิร์ฟโยงหลังไป สมหวังเปิดได้เดฟยกขึ้นมาไม่สวยเท่าไหร่นะครับลูกนี้ติดเกลียวหลังเท้ายกหลังเท้าขึ้นไปพี่มนตรีต้องแก้ไปกันแล้วครับลูกนี้เอาสมหวังวิ่งหนีนะครับให้เดฟ ยกขึ้นมาแปะข้ามมาฟรีบอลของหมูนะครับลูกนี้ต้องแต้มแล้วยกขึ้นมาหัวเสาตีติดเกี่ยวสมหวังแปะข้ามมาได้นะครับลูกนี้ยกขึ้นมาอีกทีนึง โอ้โหยอดเนียนไหม เดฟไม่เข้าไม่ทันนะครับลูกนี้นะครับเอาละครับได้แต้มอีก เอาละครับ5-3นะครับหมูเสิร์ฟ เปิดไปเดฟยก สว่างตีเอาเลยตีเกี่ยวหลังเท้าไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ3-5 3-5นะครับเดฟจะได้เสิร์ฟ ไปลูกทีมสั่งบอกว่าไป เอาหมูเปิด โยกขึ้นมาไม่สวยเท่าไหร่ครับลูกนี้ต้องตีโยกหลังไปก่อน เอาละครับเดฟยกขึ้นมาไม่สวยเหมือนกันนะครับต้องแก้มาลูกนี้โอ้โหออกเยอะนะครับแต่หมูใจดียกให้ แปเข้าไปสมหวังเปิดหนึ่งเดฟยกสองคีโฮเนส ตีเรียบร้อยดี โอ้โห4-5เดฟเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายไม่ข้ามโอ้เสิร์ฟดีนะครับเดฟ มาชมลูกเสิร์ฟของหมูบางฉลง5-4เสิร์ฟเข้าช่องกลางยังอยู่เดฟยกขึ้นมาหมู โอ้โหตียงหลังหมูดีนะครับ4-5เดฟจะได้เสิร์ฟ เดฟเสิร์ฟโยงเข้ามาพี่มนตรีเปิดหนึ่งหมูยกสองสวยงามลูกนี้ทำไง เอาลูกนี้เดฟหลงนะครับ เข้ามาชะงักนะครับเจอเหลี่ยมน่าจะงังของพี่มนตรีเหมือนกันนะครับ เอาละครับเสิร์ฟตัดเข้าไป ยังอยู่ยกขึ้นมาสว่างทำไงตีเอาละครับฟรีบอลของ ทางพี่มนตรีกดเข้าไปหายนะครับโอ้6-4นะครับนักกีฬาขอเปลี่ยนข้างนะครับ เพราะว่าต้องเป็นกติกาของ สายเถื่อนนะครับเพราะว่า6แต้มเกม12เปลี่ยนข้างนะครับ คนละครึ่งทางนะครับ6-4หมูเสิร์ฟเข้ามาสมหวังเปิดเดฟยกไหลเข้าไปสวยงามลูกนี้สมหวังตีโอ้โหหัวดีนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เอาละครับ4-6เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเดฟจะได้เสิร์ฟ เดฟเสิร์ฟไปทางไหน4-6เสิร์ฟเข้าไปหมูเปิดหนึ่ง ยกสองสวยงามลูกนี้ตีหลอกเอาละครับติดเกี่ยวเดฟ ยกขึ้นมา โอ้ เหลี่ยมดีนะครับลูกนี้ 5-6 เดฟจะได้เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟเข้าไปช่องกลาง หมูเปิดหนึ่ง ยกสองพี่มนตรีทำง่ายตีเอาติดเกี่ยวสมหวัง ยกขึ้นมาหวังตีโอ้ยกักกันเองนะครับทางโน้นนะครับโอ้ไม่เข้าใจกันนะครับ แต้ม6-6เดฟจะได้เสิร์ฟต่อนะครับ ยกขา3ทีได้3แต้มเลยนะครับเดฟ ยกขึ้นมาพี่มนตรีสวยงามตีติดเกี่ยวสมหวังโอ้โหลูกนี้ ฟรีบอลของทางโน้นนะครับพี่มนตรีตียอดโอ้ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ6-6หมูเสิร์ฟยกหลังมาสมหวังเปิด เดฟยกไม่สวยนะครับต้องตีแก้ไปก่อนโอ้โหลูกตีแก้ลูกนี้ดี6-6เปลี่ยนเสิร์ฟ เดฟจะได้เสิร์ฟ เข้าไปหาพี่มนตรีเปิดหนึ่งหมูยกสองตีเข้ามาช่องกลางเอาละครับยกเล่นเองไม่ดีเท่าไหร่ตียอดอีกแล้วติดเกี่ยวนะครับยังอ่านออกนะครับลูกนี้พี่มนตรีตีติดเกี่ยวซ้ายเดฟยกเข้าไปล้นไหมลูกนี้ เอากูกิก7-6เดฟจะได้เสิร์ฟต่อนะครับพอเปลี่ยนข้างมาฝั่งนี้ขึ้นนำเลยนะครับ เสิร์ฟเข้าไปช่องกลางยอด พี่มนตรีเปิดได้หมูยกขึ้นมาพี่มนตรีตีไปไหนครับตีเข้าป่าเข้าดงเลยนะครับพี่มนตรีลูกนี้นะครับ เอาละครับ8-6ขึ้นนำ2แต้มเลยนะครับตั้งแต่ที่ย้ายฝั่งมานะครับ เดฟเสิร์ฟเข้าไปช่องกลางหมูเปิด ยกขึ้นมาโฉบเอาลูกนี้โอ้โหลูกนี้ทำได้ดีนะครับ ลงครับลงนะครับลูกนี้นะครับลูกนี้ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ6-8 6-8นะครับ เสิร์ฟเข้ามาเอาละครับเปิดยกขึ้นมาสว่างตียกหลังไปหมูว่าไงโอ้ออกนะครับได้แต้ม ได้แต้มแล้วนะครับ7-8หมูเสือเข้ามาโอ้โหไม่ข้ามน่าเสียดายนะครับ พลิกเน็ตมานี่เรียบร้อยนะครับสมหวังรับไม่ทันแน่นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ8-7 8-7เดฟจะได้เสิร์ฟเข้าไปหาพี่มนตรีเปิด หมูยกขึ้นมาตีเอาละครับติดเกี่ยวหลังเท้าเดฟยกขึ้นไปให้สมหวังทำยังไง ตีเข้าจากกลางหมูติดเกี่ยวพีว่าทางนู้น ขี่หัวเน้นเหมือนกันตีโอ้ยลูกนี้น่าเสียดายนะครับลูกเกี่ยวได้แล้ว ตีไม่หายนะครับ9-7แล้วนะครับฝั่งนี้ เดฟและสมหวังขึ้นนำ9-7ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับผม เอาละครับหมูเปิด ยกขึ้นมาคีโฮเนสทำไงตีสกิดนิดเดียวโอ้โหต้องอย่างนี้สิครับ คอยาวไปหน่อยนะครับฝั่งนู้นนะครับ ถ้ากินเหล้าก็คอแข็งนะครับ7-9เสิร์ฟเข้ามา เดฟยกขึ้นมาสมหวังตีโอ้โหไม่ให้เหลือเลยนะครับลูกนี้ เปลี่ยนเสิร์ฟ9-7 9-7เดฟจะได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางหมูเปิด ยกไหลเข้ามาพี่มนตรีกดไม่หาย ลูกนี้สว่างตียอดณจังงัง เรียบร้อยดี10-7นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายคุยกันได้นะครับไม่ต้องอายนะครับ เข้ามาในห้องแล้ว กล่าวคำว่าสวัสดีหรือทิ้งสติกเกอร์ไว้ให้ก็ได้นะครับ โอ้โหตีดีนะครับพี่มนตรีลูกนี้นะครับ สงสัยจะหมดแล้วนะครับได้นั่งแล้วนะครับฝั่งนู้น เสือเข้ามาสมังเปิดเดฟยกขึ้นมาสวยงามนะครับโอ้โห ติดเกี่ยวหมูนะครับจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ ตียอดทันไหมโอ้โหลูกนี้ ไม่ทันนะครับเดฟถ้าเจอลูกหยอดไปแล้วเรียบร้อยเลยนะครับได้แต้มอีกหนึ่งแต้มนะครับ8เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ10-8เดฟจะได้เสิร์ฟ
5-4
10-8 ขึ้นแทนได้สำเร็จหรือเปล่าครับยอดตรงนี้เอาละครับเปิดแง่งได้สวยงามนะครับลูกนี้ ตีหายนะครับโอ้โหเปิดแง่งได้สวยงามนะครับหลังเท้าไม่รับนะครับแต่ว่าเลือกที่จะใช้ ลูกพิสดารนะครับเปิดแง่งนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ8-10โอ้เสิร์ฟก็มา โอ้โหเข้าช่องกลางดีนะครับ9-10เอาละครับไล่ตามมาติดๆแล้วนะครับ1แต้ม9-10เสือก็มาอีกครั้ง สมหวังเปิดได้เดฟยกไหลเข้าไปล้น ฟรีบอลของหมู พี่มนตรีตีออดเอาละครับเกี่ยวได้ลูกอย่างนี้สมหวังต้องจัดการแล้วเอาละครับติดเกี่ยวหลังเท้า ตีเอาละครับติดเกี่ยวเขาลากเล่นเอง ตีเข้าไปเหลี่ยมเอาติดเกี่ยวหลังเท้าทันไหมหมูลูกนี้ยกขึ้นมาได้นะครับเป็นโอกาสของพี่มนตรีตีไปไหนตีโยงหลังมาสมหวังเปิดเข้าไป สมหวังตีหมูเอาละครับยังไม่หายนะครับเอาล้นเข้ามาเอาเป็นยังไงหมู ยกขึ้นมาพี่มนตรีกดไปไหนครับลูกนี้กดออกหลังนะครับโอ้ น่าเสียดายนะครับกุกกิกกุกกิกกันตั้งนานนะครับ ตีทิ้งไปเฉยๆนะครับ
แล้วลูกเกมมาหรือเปล่าครับฝั่งนั้น
มาชมกันต่อนะครับ10-9 10-9ขึ้นแท่นได้หรือเปล่านะครับเสือก็ไปหาพี่มนตรีเปิดหัว หมูยกไหลเข้ามาหน้านี้แล้วทำไงกดโอ้โหกดลงเน็ตสบายใจดีกว่าครับไม่ต้องได้รับกันเลย ขึ้นแท่นได้สำเร็จนะครับเกมลูกสุดท้าย เม็ดเดียวเกม11-9เดฟเสือเข้าไป หมูเปิด1ยก2พี่มนตรีไกลหน่อยต้องตีข้ามมาสมหวังเปิดได้เดฟยกขึ้นมาสั้นๆตี เอายังอยู่ติดเกี่ยวหลังเท้าพี่มนตรี โอ้โห ตีดีนะครับแต่ว่าหัวไปสะกิดเน็ตนะครับลูกนี้เป็นอันว่าจบเกม ทางเดฟและสมหวังคว้าเงินรางวัลไปครองนะครับ มีเหลี่ยมต่อไปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่นะครับ มีเหลี่ยมต่อไปนะครับกำลังจีบเหลี่ยมกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เหลี่ยมอะไรนะครับ กำลังจีบเหลี่ยมกันนะครับฝั่งทางนี้ ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ชม คู่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ